ระเบิดศึกบาสเกตบอลนักเรียนถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ รายการ Thai Youth Basketball Invitation สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามบาสเกตบอลโรงเรียนราชวินิตบางแก้ว สมุทรปราการ บริษัทชุดอิฐจำกัด ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ สมาคมกีฬาบาสเกตบอลสามคน และโรงเรียนราชวินิตบางแก้ว จัดการแข่งขันรุ่น สิบสาม ปี สิบห้า ปี และ สิบแปด ปีชายหญิง มาร่วมเชียร์และให้กำลังใจทุกทีมได้ฟรี ที่สนามบาสเกตบอลโรงเรียนราชวินิตบางแก้ว ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ พบกันได้ตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกาเป็นต้นไป รับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง Facebook Shoot It News หรือติดตามชมความเคลื่อนไหวการแข่งขันได้ที่ shoot it online dot com และเว็บไซต์ สาม เอ็กซ์ สาม บี เอ ดอท คอม และ Facebook Shoot It News ตลอดจน เอ็ม บี ที วี